ขออนุญาตนะครับแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับทุกคนทุกท่านด้วยนะครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง ในส่วนของ เหรียญที่ระลึกของสมเด็จย่านะครับเดี๋ยว เรามาดูข้อมูลกับ รายละเอียดไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ในส่วนของเหรียญรุ่นนี้นะครับจะเป็นเหรียญเนื้อเงิน นะครับเพื่อนๆนักสะสม ก็เดี๋ยวมันจะเป็นเหรียญชนิดราคานะครับ150 บาท ให้ทุกคนทุกท่านนะครับสังเกตที่ด้านหลัง นะครับ สังเกตที่ด้านหลัง เหรียญนี้ก็จะเป็นแบบ เนื้อเงินแล้วก็มีปี ที่เขาเล่นกันก็จะเป็นปี 1718เนี่ยขายได้ นะครับแต่ราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมากนักนะครับขนาดเนี่ยจะใหญ่กว่าเหรียญ10 บาท นะครับใหญ่กว่าเหรียญ10 บาท เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกับรายละเอียดไปคร่าวๆกันดีกว่า ในส่วนของด้านหน้านะครับจะมีข้อความเขียนว่าสมเด็จ พระศรีนครินทราบรมราชชนนีนะครับผมฉลองพระชนมายุครบ 85 พรรษา เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลจากเว็บไซต์กันนะครับผม โอเคนี่เขาก็ลงขายนะราคาขายก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 บาททั้งนี้ทั้งนั้นนะครับขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญที่ท่านได้นำมาจำหน่ายในเบื้องต้นด้วยนะครับก็ลองไปดูข้อมูลคร่าวๆกันในเว็บไซต์ได้นะครับผม แล้วก็เอาข้อมูลมาทำให้เพื่อนๆ FC ได้ศึกษาความรู้กันนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผม เกี่ยวกับรายละเอียดของสินค้านะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ชนิดเนื้อเงินนะครับผมราคาหน้าเหรียญก็คือ150 บาทอย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับปี 2518 ผลิตเพียงแค่ 200,000 เหรียญเท่านั้นนะครับ น้ำหนักทั้งหมด 22 กรัม ด้านหน้าก็จะเป็นรูปสมเด็จย่านะครับทรงเครื่องแบบชุดสนามแบบทหารบก แห่งกองทัพไทย โดยมียศด้วยนะครับเป็นพันเอกพิเศษนั่นเองนะครับผม เหรียญนี้นะครับถ้าเป็นปี 2518 หรือ 2517 เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ช่วงประมาณหลักร้อยถึงหลักพัน ต้นๆนะครับเนื่องจากความหายากเนาะก็จะอยู่ราวๆนี้ ส่วนอีกปีนึงเนี่ยที่เขาว่ากันว่าหายากเลยเนี่ยก็คือปี 2520 2519 นะครับไม่ใช่ 20 นะครับ 2519 เนี่ยเล่นกันราคาอยู่ที่ประมาณสัก ถ้าผมจำราคาคร่าวๆนะตอนนี้นะก็จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 นะครับ 300,000 กว่าบาท นะครับผม ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่โหแพงเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ 300,000 แต่ว่ามันหายากนะครับไม่รู้ว่า ในประเทศไทยเนี่ยจะมีสักกี่เหรียญเลยด้วยซ้ำนะครับผม นะก็สำหรับ เหรียญนี้จะเป็นแบบขอบเฟืองนะครับให้ทุกคนทุกท่านจดจำขอบเฟืองไว้นะครับ เป็นในงานของงานกษาปณ์นะครับผม นะปี 2517 2518 2519 ราคาจะต่างกันนะครับ บางทีถ้าส่งมาให้ผมแล้วผมประเมินราคาให้ต่ำไปเนี่ยก็ขอประทานอภัยไว้ด้วยนะครับ ผมก็เอาเป็นว่าคร่าวๆแล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ